แล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับกับขนนกยักษ์นะครับลองเอาไปทำกันดูนะครับเผื่อเอาไปเป็นประโยชน์ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆหรือน้องๆอยากเอาไปเป็น prop ประกอบเอ่อทำชุด cosplay ทำ prop cosplay อะไรต่างๆก็ลองเอาไปทดลองทำกันนะครับก็ได้แบบนี้นี่ สวัสดีครับเจอกับพี่ไก่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่ไก่จะมาสอนเทคนิคการทำขนนกยักษ์นะครับก็คือเอ่อเวลาเพื่อนๆน้องๆบางทีคือ อยากแต่งคอสเพลย์อยากมีแบบว่าทำเป็นปีกหรือ ทำเป็นเอาปีกปีกนกมาประกอบชุดอะไรพวกนี้แล้วตอนนี้คือหาซื้อขนนกที่มันเป็นใหญ่ๆไม่ได้นะครับก็ต้องทำเองนะครับแล้วก็นี่ครับ หลักการการทำซึ่งเป็นขนนก อันใหญ่เลยนะครับนี่ ซึ่งเราสามารถทำเองได้นะครับก็คืออุปกรณ์ก็มีแค่ไม่กี่อย่างเองนะครับ ก็เรามาดูอุปกรณ์กันเลยก็แล้วกันว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นนะครับก็มีสิ่งที่ต้องมีนะครับคือลวดนะฮะขอเป็นลวดเบอร์ใหญ่หน่อยนึงนะครับเวลานั้นจะได้ไม่งอหรือ เขาเรียกอะไร ไม่ไม่หักง่ายหรืององ่ายนะครับก็คือเขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ อันนี้ นะครับอันนี้คือโฟมกันกระแทกนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า พี อี โฟมนะครับไปหาซื้อได้ตาม โฮมโปรอะไรพวกนี้มีขายนะครับแล้วก็ ครีมตัดลวด นะครับ ปากกา นะครับ แล้วก็กระดาษวาดแบบวาดแบบขนนกเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นกระดาษแข็งหรือกระดาษธรรมดาก็แล้วแต่ถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆมีความสามารถในการวาดรูปก็วาดเป็นขนนกออกมานะครับแล้วก็ให้ใหญ่หน่อยอยากได้ใหญ่แค่ไหนก็วาดตามนั้นเลยนะครับหรือถ้าไม่มีความสามารถในหรือวาดรูปไม่เก่งนะครับก็ ไปปริ้นเอาจากใน Google หรือในเว็บไซต์ไอ้พวกเขาเรียก Google ก็ได้นะครับ search คำว่าขนนกแล้วก็ปริ้นออกมานะฮะ แล้วก็ขยายให้ใหญ่ตามที่ต้องการเลยนะครับอยากได้ขนใหญ่ขนาดไหนก็ปริ้นออกมาแล้วก็ขยายให้มันใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งคือ สิ่งสำคัญเลยคือ กาวสเปรย์ครับนี่หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะครับ กาวสเปรย์แล้วก็ เวลาเราทำเสร็จแล้วเราอยากได้ขนนกสีไหนนะครับมันจะต้องลงสีเห็นไหมครับต้องมีสี เราก็ มีสีสเปรย์นะครับนี่สีสเปรย์แบบนี้ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับว่าทำยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเริ่มทำยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องของพี่กายไว้ด้วยนะครับเวลา พี่กายทำพ็อปอะไรใหม่ๆหรือทำมีอะไรใหม่ๆที่เอามาทำกันนะครับก็จะได้ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับไป นี่นะครับเดี๋ยวเราลอง ลองเทสดูก่อนว่าปากกาติดไหมอ๋อโอเค นี่นะครับเวลาเรา จะเริ่มต้นนะครับก็เอา พี อี โฟมวางนะครับแล้วก็เอาแบบ ทาบลงไปนะครับแล้วก็ วาดวาดลงตามแบบเลย นะครับ แบบนี้นะฮะง่ายๆทำไม่ยาก นะฮะ อืม ทาบลงไป นะครับ หรือถ้าใครมีฝีมือนะครับในการวาดก็วาดลงลงที่ตัว พี อี โฟมเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องแบบว่า วาดตามแบบเหมือนที่พี่กายก็ได้ แต่ที่พี่กายทำนี่คือให้สำหรับ คนไหนที่แบบว่า ไม่ไม่ค่อยถนัดในการวาดรูปนะครับก็ใช้ แบบทาบอย่างนี้เอาก็ได้นะครับนี่ เอา เห็นนะฮะ พอเราได้แบบแล้วนะครับเราก็ตัด ตัดตามแบบเลยนะครับ นี่ อันดับแรกคือ ตัดตรงๆไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่ตัดเอา ทีหลัง นี่นี่นะครับ นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ แล้วเราก็ <coughs> มาเริ่มตัดตามแบบ นะฮะ นะครับ พี อี โฟมก็ตัดไม่ยากนะครับเพราะว่าอ่าเป็นโฟมกันกระแทกซึ่งตัดง่ายมากนะครับ เนี่ย ใช้กรรไกรตัดธรรมดาเลยครับนี่ ซ้อนสองชั้นแล้วก็ตัดนะฮะ หากใครฝีมีฝีมือในการ วาดเป็นขนนกก็สามารถวาดแล้วก็ตัดได้เองเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องพึ่งแบบ เริ่มต้นมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเวลามันขึ้นอยู่กับว่าเวลานั้นปุ๊บเรา เราใส่ลวดแล้วแล้วก็ทำสี นั่นแหละครับ ถึงจะเริ่มเหมือน นะฮะ ถ้าจะเอาเหมือนเลยตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ อืม นี่เราก็ได้แล้วนะครับกับ ขนนก ตามแบบนะครับเดี๋ยวเรา มาทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ นี่นะครับขั้นตอนต่อไปก็ใช้ลวดนะครับที่ที่บอกไว้ นะฮะเบอร์ใหญ่นิดนึงเวลาเรา เอามาทาบแล้วตัดจะได้แข็งนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ <coughs> เวลาเราทาบนะครับก็คือ ความยาวของลวด ก็ไม่ควรจะน้อยมากนะครับแต่ก็ไม่ควรจะเกินตรงจุดนี้ นะฮะนี่ตรงจุดนี้ นะครับ ซึ่งเวลาเราดูขนนกจริงๆ แกนขนนกก็ไม่ได้แบบว่าอยู่จนสุดใช่ไหมครับนี่ นี่นะครับก็ตัดเผื่อความยาวไว้นิดนึงนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ อืม นี่นะครับพี่กายก็จะม้วนปลายของ ของลวดไว้นิดนึงนะครับเห็นป่ะเอ่ย นี่ นะฮะแล้วที่เหลือก็พยายามดัดให้มันตรงนิดนึงนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ลวดแบบนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ วางทาบลงไปนะครับ อันดับแรกคือเราต้องพ่นกาวนะครับ พ่นกาวทั้งสองฝั่ง นี่ นะฮะทำแบบนี้ ใช้กาวนะครับสเปรย์กาว นะครับ วางทาบแล้วก็พ่นลงไป นะฮะ นี่นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็ วางลวดใน ตรงจุดที่ต้องการนะครับให้มัน balance ให้พอดีในจุดที่พอดี สักครู่นะครับติดมือ นะฮะ เนี่ย วางในจุดที่มันกึ่งกลางนิดนึงนะครับ โอเคไหมนี่ ก็จะประมาณนี้ นะครับนี่ เห็นไหมฮะก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ ใช้อันนี้นะครับประกบเข้าไป ถ้ากาวยังติดไม่ค่อยดีก็พ่นเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็ เอา หาอะไรรูดให้แบบว่ากาวติดกับ ตัว ตัวลวดนะครับอ่า แล้วตอนนี้เราก็ได้ได้อ่าถือว่าได้โครงของ ขนนกแล้วเห็นไหมครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดตกแต่งให้ให้สวยงามนะครับ อืม ตัดเก็บ ให้เรียบร้อยนะครับ ให้เขาเสมอกันนะครับให้ขอบของเขาเสมอกัน อืม ตรงไหนที่ดูไม่เสมอกันก็ ตัดออกนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ถือว่าเราได้ขนนกแล้วนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็ ขนนกเนี่ยเขาจะต้องมีแบบว่ารอยรอยแบบว่า ฉีกขาดในส่วนของบางจุดนะฮะ เราก็ทำในส่วนของตรงนี้นี่นะครับ นี่รอยบากเอาพูดง่ายๆคือก็คือรอยบากของขนนกอ่ะ เนี่ยครับเห็นไหมฮะก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่ ก็จะเป็นเริ่มเหมือนขนนกขึ้นเห็นไหมครับนี่ประมาณนี้ นะฮะ อืม อืม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ พอเราตัดแล้วมันก็จะเริ่มเหมือนขนนกมากขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็สู่ขั้นตอนการทำสีนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับชอบสีไหนก็ลงสีนั้นเลยนะฮะอยากอยากได้สีไหนหรืออยากทำสีไหนก็ทำสีนั้นลงไป นะครับ และนี่นะครับ เราก็สู่ขั้นตอนทำสีนะครับก็คือใช้สีสเปรย์เลยอยากได้ปีกสีอะไรหรืออยากได้ขนนกสีอะไรเราก็พ่นลงไปแล้วนะครับนี่ แล้วเวลาเราพ่นขนนกเราก็ต้องดูทิศทางลมด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อืม นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะนี่ นี่นะครับก็จะได้แล้วขนนก นะฮะทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ อืม แล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับกับขนนกยักษ์นะครับลองเอาไปทำกันดูนะครับเผื่อเอาไปเป็นประโยชน์ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆหรือน้องๆอยากเอาไปเป็นพ็อปประกอบเอ่อทำชุด cosplay ทำพ็อป cosplay อะไรต่างๆก็ลองเอาไปทดลองทำกันนะครับก็ได้แบบนี้นี่นี่นี่ก็คือเป็นขนนกชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากช่วย กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม พี่กายไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆหรือพี่กายแบบว่าทำพ็อปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่กายต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ นี่ ยืด นี่นี่ ได้ไหม โอ้ย นี่นี่เนาะนี่เนาะ